อ่ะสวัสดีครับทุกคนอยู่ผม D Gaming กันเหมือนเดิมครับอยู่เกม Minecraft Pixelmon กันเนาะทุกคนเนาะ ก็วันนี้เรามาอยู่ในโลกเอ่อ Ultra Hole ใช่ผมเรียกถูกไหม <laughs> วันนี้ผมจะมาตีบอส mega คือไม่รู้ตีไหวเปล่านะแต่บางบางตัวผมตีไหวนะแต่มันไม่ drop อ่ะ มันไม่ drop เอ่อกำไล mega ให้ผมอะแล้วก็หิน mega คือคือไม่รู้ว่าทำไมคืองงผมช่วย บอสจริงแบบที่ถ้าเป็นบอส mega มันจะ drop ให้แต่ มันไม่ drop จะมาลองดูตัวเนี้ยทุกคน ก็ผมก็ฟาร์มไปได้เยอะแยะแล้วทุกคน <laughs> ฟาร์มเวลก็นี่มี เอ็ก พี ด้วยนะทุกคน เอาไว้ให้โปเกมอนเรา ผมก็ไล่ตีเสาไปเรื่อยๆ อันนี้ได้เฉพาะเอ่อบอสห้าดาวนะทุกคน อี เอ็ก พี อันอันอันเนี้ยอันสีเขียวๆนะ เอ็ก แอล เนี่ยทุกคนได้เยอะมาก เอ็ก พี อันนะ ส่วนนี้ก็ได้สอง ได้ตั้งแต่หนึ่งดาวขึ้น หนึ่งดาวหรือสองดาวขึ้นเนี่ยทุกคนไอ้ลูกอม candy เนี่ย ก็ไล่ตีกันเรื่อยๆเลยทุกคนเสาอะ <laughs> มาเราจะมาตีกันทุกคน นี่เป็นธาตุน้ำกับพลังจิตปะไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อน แล้วผมจะไหวไหมเนี่ย ใช่ด้วยน้ำกับพลังจิต ต้องลองดูนะไม่ไหวก็ไม่เป็นไร อ้าว <laughs> ปั๊บปั๊บโดดปั๊บ นี่โอ้ยร้อยสามสิบร้อยร้อยสามสิบนะทุกคน ผมเจอผมเจอสูงสุดคือร้อยยี่สิบก็ไม่ไหวแล้วนะ เอิม มาลองดูกันตอนแรกลดก่อนเข้าก่อน นี่ตีไม่เข้าแล้วก็เชื้อแชทไปตีโอ้โหตีไม่เข้าเลยทุกคน เราใช้ท่าความเอ้ยจิต เอ้า เขาทำให้ผมสลบอะทุกคนโอ้โหเชลิฟโอเคได้อยู่นี่รู้สึกเขาตีเราไม่เข้านะดีดีดีทุกคนดี เราเป็นธาตุ fairy เนาะ น่าจะตีเราไม่เข้า เราก็ตีได้สบายเลยทุกคนตีไปครับตีไป โอ้โหโชคดี ผมไม่รู้นะว่าธาตุไหนชนะธาตุไหนมั่ง ธาตุไหนตีไม่เข้ามั่ง ก็ดีอ่ะอย่างนี้ดีแล้วทุกคน ยังไงยังไง โอ้ยตายรีบตายเหอะ เราลุ้นเนี่ยว่าจะได้เออกำไรไหม กล้าหน่อย เออทุกคนผม <laughs> เห็นเลือดแล้ว จากจะหัวร้อนก็ไปล็อกเอ้ยจากจะหัวร้อนไกลขับแล้ว โอ้โห กูตีเข้าทีละนิดมึงเพิ่มเลือดทีละโอ้โหร้อย ก็คือ โอ้โหดูตีตีเข้าแทบจะ ไม่ต้องเพิ่มอีกนะโอ้สลิปอีกแล้ว หลับครับหลับ โอเคหลับยาวๆ โอ้เธอที่สิบห้าแล้วทุกคนเออผมจะมีที่ผมบอกว่าอะไรจะยอมรับอะไรนะคือ ผมมีอะไรจะบอกคือผมอะ เปิด game mode เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อเอาลูกตาเอ่อที่ไปโลกมังกรอะทุกคน ผมหานี่ไม่เจอ Ender Pearl ไม่รู้ drop จากตัวไหนผมเชื่อ drop จากตัวเอ่อ คล้ายๆจิ้งจอกที่มัน warp ไป warp มาผมก็ตีหลายตัวแล้วแต่ ไม่ drop สักที หลายตัวก็ประมาณ สี่ห้าตัว <laughs> คือสี่ห้าตัวผมก็ตีก็ตีนะทุกคนแต่มันไม่ drop อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เลย ต้อง game mode ก็ขอโทษกันด้วยเนาะคือไม่รู้จะหายังไงแล้วอ่ะผมก็เลย game mode ใช้เอ่อ game mode ไป เพื่อไปเอ่อโลกมังกรเนาะโลกมังกรมันมีเทพตัวหนึ่งเกิดด้วยที่ผมไม่เคยเห็น คือเป็นเทพอะไรไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ ก็เทพตัวนั้นแหละทุกคน <laughs> ดูดูมันทำดีทุกคน โอ้โห เลือดร้อยอีกแล้ว ถ้าจะหมดอยู่แล้ว <laughs> จะฮิวอะไรขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลหมดหมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วนะท่าเนี่ย เราก็คือเราตีเข้าทีละนิดอะ เราตีเข้าสิบเขาเออฮิวเลือดทีละร้อยอะ <laughs> เขาตีเราไม่เข้าก็จริงนะ แต่เราตีเขาเข้าทีละนิดอะเอาแล้วดูท่าแต่ละท่า เราต้องเปลี่ยนตัวละ ถ้าเรา มันจะตีเราเข้าไปเนี่ยตัวนี้ เอ๊ะไม่เข้านะ โอเค โอ้โห ไม่ให้ใช้อีก อ่ะใช้ท่านี้ก็ได้ อย่าเพิ่มเลือดขอร้องอย่าเพิ่มเลือด ทุกคนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเพลงไหมไม่รู้อ่ะพอดีมีข้างบ้านเขาเปิดเพลง โอ้ เอ้ยโอ้โห อีกแล้ว เมื่อไหร่ชาติจะหมดเนี่ยฮะ โอเคอ่ะใช้เรื่อยๆตีเรื่อยๆจังหวะนี้ ถ้าตายแล้วไม่ drop เออกำไรไม่กล้าให้นะ เออผมเอ้ยผมไม่ได้บอกใช่ไหมว่าผมได้เออเทพตัวหนึ่งมาจากไหนที่เป็นตัวหมาเออผมลืมบอกทุกคน ก็คือได้จากผมไปบินหา เอ่อทำ quest อยู่แล้วบินหาแล้วเกิดพอดีแล้ว ต้องเดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะ อ๋อ ผมบินหา quest ใช่ไหมแล้วผมเจอแท่นที่มีเอ่อโปเกมอนห้าดาวผมไปตีแต่ผมไม่ชนะแล้วเทพเกิดพอดีทุกคน ได้แล้วโอ้โห สุดยอดกดไลค์เลยอย่างนี้ชอบโอ้โห
Pineapple.
ได้สักทีทุกคน คือต้องร้อยสามสิบเลยเหรอถึงเราจะได้เนี่ย ผมเอาอะไรดีอะ
Pineapple.
เอากำไลหรือแว่นตาเอาแว่นตาดิเราดูแว่นตาสิ ชีวิตโอ้โหหล่อเท่ <laughs> โอเค แป๊บอันอันนี้มันเป็นไอ้นี่ดิเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอดูก่อน ไอไอที่ทำให้ กาการดอนปะที่เป็นร่างเมกาแต่ต้องเก็บครบสิบสิบสิบชิ้นนะไอ้นี่ ใช่ปะใช่ปะจะมีของการดอนกับของไคโอกาไคออก้าเดี๋ยวทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะของของไคโอกาเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านี่แหละขอไปครบสิบ คือได้คือหรือเราต้องมาตีในโลกเอ่ออันต้าโหเนี่ยถึงเราจะได้พอดีผมมาทำ quest นะก็ เดี๋ยวดู quest นี่ครับทุกคนให้มาอันต้าโฮบาง quest ผมก็ไม่รู้อ่ะให้ทำยังไงบ้าง ที่ผมมาทำ quest คือผมอะไปอยู่เอ่อแถวหมู่บ้านเพื่อจะมี quest นี้ขึ้นมา quest กับไรไดนาแม็ก กับแม็กไดนาแม็กได้เหรอทุกคน ผมก็เลยอยู่ในหมู่บ้านนั้นอะแต่มันไม่เกิดมันไม่เออขึ้นให้ ขึ้นให้ทำภารกิจนะสักที ผมเลยว่าสงสัยต้องเอ่อทำ quest ที่เขาให้มาก่อนมั้ง ก็ตัวไหนรับ quest ได้ผมรับหมดเลย ผมก็รับรับรับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เกิดนะเออ quest เอ่อ quest เลยนะกินกับแม็ก quest กำไรกินกับแม็กครับทุกคน ผมเรียกกำไรเรียกเนี่ยกำกำกำไรแม็กละกันอะผมขอเรียกกำไรแม็กละกันเนาะ <laughs> โอเค ก็จะมีอยู่กี่อันเดี๋ยวทุกคนกำไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจะมีอยู่เจ็ดชิ้นนะก็ไม่รู้ว่าหามาจากไหนพวกนี้ผมรู้แค่สองอย่างคือของเมกากับของแม็กเนาะทุกคน ก็รู้ที่นี่แหละ อ่ะทุกคนพอดีเอออยู่ๆมันก็ตัดไปอ่ะ มามาเรามาต่อกันเนาะ เออเมื่อกี้ผมพูดถึง ของเทพตัวที่สองที่ผมจำได้เนาะ ลาเชียนเนี่ยทุกคน ก็เออ ผมได้ตอนนั้นผมไปตีเอ่อบอสห้าดาวมั้งแต่ผมตีไม่ตาย แล้วพอดี เอ่อเทพเกิดพอดีไงผมเลยไปจับ แล้วผมไปตีนะ เลือดเหลือน้อยมากอะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วแต่เหลือเลือดเหลือน้อยนะแต่โปเกมอนของผมอะตายหมดเลย <laughs> คือตายเกลี้ยงเลยผมก็เลยต้องเอ่อใช้โปเกบอล เอ่อไอเนี้ยทุกคนอัลต้าบอลเนี่ยทุกคน ผมก็ใช้อย่างนั้นละจับแบบมาอยู่สิบเจ็ดลูกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดกี่ลูกไม่รู้ว่าไม่เกินยี่สิบแน่ๆที่ดูรู้ ผมก็จับอย่างนั้นอะปาไปเรื่อยๆจน จนว่าผมว่าถ้าบอลหมดก็ปล่อยไป แต่บอลไม่หมด พอดีจับได้ก่อนก็ดีใจมากๆเลยทุกคน <laughs> แต่เออตามจริงว่าผมว่าจะเออไม่อัดในนี้แล้วนะ คือ อัดคลิปใน เอ่อ อะไรอัตตาโฮนนะทุกคน คือ ผมเล่นปกติคือมันแหลกนะ แต่วันนี้ไม่รู้ทำไมไม่แหลก แล้วก็ตามจริงคือเดินอะต้องเดินอืดมากนะทุกคน แต่วันเนี้ยรู้สึก มันเตรียมใจให้เรา <laughs> ผมก็เลยอัดซะเลย พอดีมาซะแล้ว แล้วพอดีเออเจอบอสเมกาด้วย ก็ตามจริงว่าจะให้ทุกคนดูว่าทำไมผมตีแล้วทำไมมันไม่ได้กำไร แต่เมื่อกี้ผมเจอเวลร้อยสามสิบสงสัยต้องเป็นที่เวลป่ะหรือเป็นที่อะไรไม่รู้ว่าทุกคน หรือต้องเป็นเราต้องอยู่ในอัตตาโฮถึงเราจะได้เมกาหินเมกากับกำไร ก็ถ้าในนี้มันแหลกๆหน่อยก็ขอโทษด้วยเนาะ ก็ ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ คือคอมผมกาก ป่ะ ต่อไปคือ เอ่อเทพตัวที่สามเนาะ อ่ะพี่ตัวไหนอีกอะ <laughs> ก็คือเอ่อตัวนี้อะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปของเอ่อ ของอันนี้ก่อนนะ เทพหมาก่อนนะ ผมแคปไว้อยู่แหละ มา เนี่ยทุกคนนี่คือเทพอีกตัวหนึ่งนะ คือวูป้าเนาะวูป้า ก็ drop เอ้ยไม่ใช่ drop สิ เกิดจาก ที่ทะเลทรายเนี่ยทุกคน แต่ประมาณ มืดๆปะมืดหรือเช้าๆเนี่ยกำลังแบบกำลังมืดกำลังเช้าเนี่ยทุกคน พอดี
Corfish.
เขาเกิดมาเลย ผมก็เลยไปจับ โอ้กว่าจับได้ คือ เลือดเหลือประมาณ ผมตี ผมใช้เอ่อคาร์บิคอน เพราะเวลเขาแค่ห้าสิบเองนะผมคาร์บิคอนผมห้าสิบสี่ก็ตีเข้าอยู่หน่อยๆคาร์บิคอน คือถ้าตีแล้วมันจะเพิ่มเลือดเองด้วย เพราะเป็นน่าจะเป็นเพราะนี่มั้ง อาหารมั้ง ผมว่าน่าจะใช้นะเป็น item พอดีผมจับคาร์บิคอนแล้วมันแถมให้มาเป็นแอปเปิลอย่างเนี้ย แล้วมันตีปุ๊บ ตีถ้าตีไม่ตายเริ่มจะเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ใช้ตัวนั้นแทงไปพอตอนนั้นเลือดเหลือน้อยมาก ผมก็ ใช้เอ่ออัลต้าบอลนี่แหละ จับเลย แป๊บนึง เดี๋ยวผมจะ part นี้เราก็ตลอดอยู่ในนี้ก่อนนะทุกคน ก็ไม่ได้เลยมาก มีอีกปะมีอะไรอีกไหมที่ผมเล่นนอกรอบแล้วไม่ได้บอก นึกก่อนนึกก่อน เอ้า อยู่ๆก็เปลี่ยนให้ สงสัยจะเอามาต่อสู้ โอเค น่าจะไม่มีแล้วมั้งทุกคน ผมก็สารภาพในการใช้เก็บโหมดเพื่อเอาเออไป ไปไหนนะ ไปโลกมังกรแหละ แล้วก็เทพตัวนั้นผมบอกแล้วใช่ไหมที่ผมไม่เคยเห็น แต่ผมขึ้นรูปให้แล้วกันเนาะ ก็ ก็ไม่รู้ว่าผม งงละ งง <laughs> ละว่าพูดถึงไหนบ้าง ว่าพูดบอกไปหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะ ไป เราไปกันดีกว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ รอให้มันเอ่อ generate ก่อนทุกคน คือมันจะแหลกๆไปหน่อย คือในนี้มันแหลกมาก แต่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมเข้ามาในนี้แล้วมันลื่น มันลื่นแบบขนาดเนี้ย ครั้งแรกจริงๆ แล้วก็ครั้งแรกที่มันเดินได้แบบปกติเลย ดีมาก ดีมาก อ๋อ ใช่ใช่ผมลืมบอกอีกว่าผมเปิดเอ่อ อะไรนะ Master Ball จ้ะบอลสีม่วงอะทุกคน คือเปิดนะ ผมหาเปิดเพื่อลุ้นลุ้นเพื่อได้เออบอลสีม่วงมาจับอีก แต่ไม่ได้ครับทุกคน ได้เอออะไรมาบ้างก็ไม่รู้อ่ะ อืม ได้กำไรปะกำไรกำไรไอ้แน่นะ ได้กำไรเนี่ยมา แล้วก็ ไอเทมอื่นๆ ก็พวกเนี้ยทุกคน คือรอลุ้นว่าจะได้เออ Master Ball เพื่อมาจับโปเกมอนจับเทพหน่อยจะได้แบบสบายๆไม่ต้องไปตี แล้วก็การ์ดอนการ์ดอนการ์ดอนที่เกิดบ่อยนะ ตอนที่ผมอยู่ในเอ่อ quest เอ้ยอยู่ในหมู่บ้าน ที่ผมจะทำ quest อะ ผมอยู่แถวๆนั้นเกิดบ่อยอยู่นะการ์ดอนแต่ หาไม่เจอ ครั้งนั้นก็เกิดอีกนะ ผมหาไม่เจอไปเจอเออเมเมตามอนเนี่ย ทุกคนเวลหกสิบห้าเนี่ยห้าดาวคือผมตกใจเอ้ย ตัวอะไรไม่เคยเห็น ไปไปอ๋อเมตามอน แล้วฟังมันแปลงร่างเป็นตัวอื่นได้นะ ก็ทุกคนน่าจะรู้กันเนาะเดี๋ยวดู แปลงร่างได้จิ้งน่ารักมากเลย <laughs> ผมชอบเลยก็เอามาซะเลย มันเป็นธาตุอะไรก็ได้อะ ผมก็ ไม่ใช่เป็นธาตุอะไรก็ได้ บอกเป็นธาตุอะไรก็ได้ปะ บอกถูกไหมมันได้ปะ <laughs> ก็คือมันปลอมทั้งตัวแล้วปลอมทั้ง skill ของคนนั้นเลยของโปเกมอนตัวนั้นเลย สบายมากทุกคน นี่แหละ มันก็ต้องวัดกันเนาะน่าจะวัดกันที่เลเวลถ้าเราเลเวลสูงกว่าก็ธาตุเดียวกันโปเกมอนเดียวกันแต่เราเลเวลสูงกว่าเราก็ชนะ ผมว่าอย่างนั้นแหละ ตกใจทำไมไปบินเออเฉียงงั้น ไปเราเดินหาต่อเดินหานี่นะเออบอลเปิดบอลไปเรื่อยๆนะทุกคนผมก็เปิดบอลไปเรื่อยๆเนี่ยเจอเยอะแยะเลย พวกนี้ทำอะไรได้บ้างไม่รู้นะทุกคน หินเออหินแซดเนี่ยทุกคน ผมอยากรู้ว่า เราจะได้กำไรแซดมาจากไหนอันไหนอันไหนคือกำไรแซดด้วย <laughs> อยากใช้ท่าแซดนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไงไม่รู้จะเอากำไรแซดมาจากไหน เอาโดนท้าสู้อีกนี่ไง โอเค แล้วผมทำอะไรไปไหมนอกรอบนอกรอบนึกก่อนไม่มีหรอกมั้งเฮ้ยเสาเสาผมขอไปตีเสาก่อนละกันเผื่อได้เออ ที่อัพเวล ให้โปเกมอนเรา ไปตัวอะไรดีอ่ะ โอ้ชาร์จ Fairy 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 อะไรชนะ Fairy ใช่อะไรชนะอะไรชนะ Fairy ไม่เป็นหรอกมั้งเราก็มีเทพนี่ ก็ไหวแล้วมั้ง แล้วก็ ไปเออเอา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  นี่นี่แล้วกัน ตึ๊ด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  ทีเดียวตายไปเนี่ย โอเคตายเลย ได้ลูกอมมานะทุกคน จับไปด้วยแล้วกันตัวนี้ผมยังไม่เคยมี ได้ลูกอมแล้วก็ได้อะไรไม่รู้แล้วก็ผลไม้เอาทิ้ง กินด้วย ผลไม้เอาทิ้งลูกอมลูกอมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ถ้าเป็นน่าจะแปลงร่างได้หมดทุกคน แต่เรายังไม่มี กำไรก็รอเอ่อรอ quest เกิดเนาะ เรามี quest ละกันไม่รู้จะมีตอนไหน steel เหล็กเหรอ ไปป่าดูดีกว่า เออผมอยากได้โปเกมอนตัวนั้นอะตัวที่ผมเดี๋ยวผมขึ้นไปดูอีกรอบอีกรอบหนึ่งแล้วกันเราทุกคน ที่มันเกิดไม่รู้มันเกิดได้ไงมันมันเป็นโปเกมอนในอัตตาโฮไม่ใช่เหรอ คือตัวนั้นเป็นตัวเออถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหล็กกับใบไม้ปะใช่ปะ ผมจำไม่ได้แล้วอะลืม <laughs> แต่แบบเป็นตัวแค่เป็นตัวกระดาษอะทุกคน เป็นในอัตตาโฮนี่แหละ ก็ตัวนั้นผมอยากได้เหมือนกันนะ มันเป็นเหล็กหรืออะไรใบไม้หรือแมลงกับเหล็กหรือเหล็กใช่ใช่เหล็กปะไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละลืม ใช่เถอะ แต่ง่ายที่ผมแต่ผมอยากได้นะแต่ตีไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อนเผื่อมีเทพเกิดเออผมลืมบอกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือผมปรับเรทก็ ไม่ได้ปรับตรงนี้แต่ปรับข้างล่างนะคือโอกาสเกิดจะได้เยอะขึ้น ก็เยอะเพิ่มขึ้นอ่ะทุกคนมันจะเพิ่มขึ้น มันตันแค่ศูนย์เอ้ยหนึ่งจุดศูนย์นะจะหนึ่งจุดหนึ่งก็ไม่ได้ ทำไม่ได้ อ้าวแป๊บ แล้วอันอันอันนั้นของบอสนะ แล้วของเทพอ่ะ หนึ่งจุด ได้ปะ นะเอา เอา ได้เฉย แป๊บ สองจุดศูนย์ ผมว่า แปลกๆแล้ว ถ้าไม่ได้ เอ้า นี่ผมจะผิดเหรอ ไม่ใช่ดิแต่ตอนนั้นผมก็ตั้งมันไม่ได้หรือยังไง ไม่รู้ว่าทุกคนก็ขอโทษด้วยเนาะผมบอกผิดก็ขอโทษที่ผมให้ข้อมูลผิดๆไปแล้วกัน <laughs> ได้เฉยเลย งง ไม่เป็นไร ก็มันปรับได้ถึงขนาดไหนผมลองปรับดูแล้วกัน เอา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 นี่ดีกว่าไม่เอาเทพเอาบอสแล้วกัน เออห้าได้ปะโอ้ เฮ้ย โอ้ มาได้เรื่อยๆเลยเหรอ หรือเราอยู่ในเต้าโหถึงปรับได้ คิดไปเองปะ อ้าว แป๊บเทพเกิดนะ นี่ตัวอะไรทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน เออตัวอะไร ที่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมัน เกิดแถวไหนอะ ฟอเรสเหรอ หาดูแป๊บ คือตัวอะไรมันคือตัวอะไรประเด็นคือตัวอะไรกันนั่นแหละ เอ่อไปไหนแล้วนะ
Bellsprout.
ไม่ต้นไม้มันเป็นอย่างนี้ นี่ไม่เป็นอย่างนี้ ใส่เออ generate ไม่เสร็จ ไม่ใช่ไม่เสร็จอีก generate ไม่ทัน เลยเป็นอย่างนั้นเลย แต่ตอนนั้นเทพอยู่ไหน เสาเหรอ นู่นเทพไม่ใช่เทพอันนั้น ผลไม้ <laughs> เห็นผลไม้เป็นเทพแล้ว เสาเสาแถวนี้มีเสานี่ ครับสีม่วงๆเป็นเสานะผมลองไปดูที่เสาก่อน แต่ไม่มีแสงขึ้นนี่ ไม่ใช่สิไม่รู้อยู่แถวป่านี้นะ ตัวอะไรอ่ะ ผมจำเอ่อชื่อเทพจำไม่ไม่ค่อยจะได้นะ แต่ถ้าเห็นนะก็จะรู้เลยว่าตัวนั้นคือเทพ เอ่อ ผมเห็นจริงๆทุกคน เก้า ดักก่อน นี่ไงไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ <laughs> เอ่อไม่มีทุกคน ผมหาไม่เจอขอโทษด้วยไม่เป็นไร มา อีกหนึ่งดาวดูที่หนึ่งดาวจะดรอปเลยครับ แล้วฝนตกด้วยอุ้ยอีวี อีวีส่วนผมว่าอีวีเกิดแถวบ้านผมเยอะมากเลยนะผมจับได้ประมาณสองสองสามตัวแล้วตอนเนี้ย แต่ว่าจะว่าจะจับอีวีครบทุก ธาตุเลยมันพัฒนาร่างจิตได้ได้กี่ธาตุ ไม่รู้ว่าได้กี่ธาตุแต่ผมจะจับได้ครบทุกธาตุ จับได้ครบทุกร่างอ่ะไม่ธาตุอีกทุกร่างมันได้กี่ร่างมั่ง จำไม่ได้ละ ไปดีกว่าไป ไอตัวนี้เราไม่เคยจับนะ ตายปะตาย โทษครับคิดว่าจะไม่ตาย เออเราลองไปบนนู้นกันดีกว่าเผื่อมีของ เออ ไปกัน เออลืมมันมีตัวนี้ด้วยนะทุกคน ตัวยิงบอลเนี่ย ขวานไปได้ ไม่ค่อยได้พกดาบ ยากยากยาก ลอยจนได้ ไม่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 โอ้โห นี่เนี่ย โอ้มีเพชรด้วยเก็บไปหมดที่ขุด <laughs> ผม มีที่ขุด อันเนี้ยเยอะมากทุกคนเพราะผมคราฟไว้เยอะมากๆคือหานุ่มนวลทุกคน ผมจะได้แบบไปขุดเอ่อ อะไรนะ หินน่ะ เพราะถ้าผมขุดหินใช่ปะแล้วมันจะได้หินหยาบผมอยากได้หินเรียบอะ จะได้แบบไม่ต้องไปเผาไง แต่ ผมกว่าจะเอ่ออัพอัพเจอนุ่มนวลโหเสียเสียเพชรไปเยอะมาก คราวนี้เอาแค่นี้จบแค่นี้ก่อนแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเรากลับไป โลกนู้นดีกว่าแต่ผม อยากรู้ด้วยว่าปรับได้ไหมโลกนู้นถ้าเรากลับไปแล้ว ไป ก็ลงไปเลยทุกคน เพราะ ลงไปตายก็เกิดโลกนู้น มันแค่แบบกลับบ้านเฉยเนาะคนน่าจะรู้ นานมากทุกคน รอครับรอ ติ๊งแล้ว พอดีผมหาเออบอสอยู่เนาะผมก็เดินอยู่แถวนี้แหละเพื่อหาบอสนอนได้ปะ ครับเราก็ไปนอนที่หมู่บ้านเลยดีกว่า นอนเลย โอเค อันนี้ผมทำ quest ได้นะไม่ได้ไปเอาไข่ที่นู่นมา เราทำ quest เสร็จแล้วหรอ เอ้า quest อะไรเราทำ quest อะไรไป เราเหลือ quest นี้ไม่ใช่เหรอ มันแล้วเมื่อกี้เราเสร็จ quest อะไรไป <laughs> เอางง ไปเดินตามลูกศรไปเลยทุกคนนี่ไงเดี๋ยวละ อันนี้อันนี้คือเสร็จ quest แล้วทุกคน โอ้ ได้บอลมานะบอลในนูนนะ ดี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 เก็บไป เก็บไปด้วย โอเคมี quest อื่นอีกเนาะ quest อื่นก็ดูดิโปเกมอนกี่ตัวไม่รู้ว่าให้ตีเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมค่อยไปนั่งทำนอกรอบรอ quest นั้นมาทุกคนเอ่อ quest กำไล แม็กทุกคนแต่ผมทำให้ดูเนาะ ว่ามันทำยังไง ก็มันทำยากเหมือนกันนะไม่ยากไหมมัน
Silicobra.
มันมันไม่ยากอะแต่เนี่ยทุกคน ใช้เวลานานมาก ตีคือตีโปเกมอนตี player ให้จับโปเกมอนอะไรไม่รู้ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเยอะมากทุกคน ก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วคลิปนี้คลิปนี้เราจะผมแค่จะเอ่อ มาตีบอสเมก้าให้ดูเฉยๆผมแค่อยากให้เออเป็นพยานให้ผมหน่อยว่าเราตีบอสเมก้าแล้วทำไมเราไม่ได้กำไร กำไรเมก้ามานะแต่ซะงั้นได้มาซะงั้น ก็ประมาณเวลร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบมั้งทุกคนถึงจะได้ ถึงจะได้กำไรเมก้ามาแต่เวลร้อยยี่สิบที่ผมไม่รู้นะผมตีแต่ผมก็ไม่ได้นะใครรู้ว่าได้กำไรเมก้า ไหมก็ลองคอมเมนต์กันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับนี่ก่อนละกัน ว่าปรับได้ไหม ได้เฉยเลย มันปรับได้เฉยเลย เอาสรุปมันปรับได้นะทุกคน แล้วก็ถ้าเราปรับเพิ่มมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นอ่ะมันเหมือนแบบ อันนี้คือแบบเอ่อ ตัวที่หนึ่งหมื่นเราจะมันจะเป็นบอสป่ะส่วนนี้โอกาสเกิดคือศูนย์หนึ่งเอ้ยหนึ่งจุดศูนย์เนาะโอกาสจะเกิด ก็อันนี้ผมปรับเป็น ศูนย์จุดห้า โอกาสจะเกิด ผมว่าน่าน่าจะเป็นแบบนี้นะน่าจะใช่ ก็ลองดูกันทุกคนทุกคนอาจจะปรับสักร้อยหนึ่งเลยอะร้อยเปอร์เซ็นต์อะเกิดแน่ๆปับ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  ก็แล้วแต่ทุกคนจะปรับเนาะผมก็ปรับที่นี่แหละ ให้มันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ก็คลิปนี้ขอจบที่นี้ทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เจอเสาร์เดี๋ยวผมไปไล่ตีเสาอีกทุกคนเพราะได้เก็บไอ้นี่ ได้เก็บเอ่อ อะไร อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี ไว้อัพโปเกมอนเรา ทุกคนอยากให้ผมจับโปเกมอนตัวไหนก็บอกกันได้เนาะทุกคนเนาะจับเทพตัวไหนก็บอกกันได้เนาะ ก็ผมคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ทุกคนไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะทุกคนเนาะขอโทษขอโทษ <laughs> ลิ้นพันลิ้นพัน อาจจะผมก็เออผมลืมบอกว่าผมจะไม่ใส่เออเพลงแล้วเนาะ ก็ผมใส่ไปแล้วรู้สึกมันจะดังกว่าผมพูดอ่ะพอดีไมค์ผมก็ไม่ค่อยจะดีแล้วไปใส่เพลงทับไปอีกก็ ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงผมพูดสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็ต้องทนกับการเอ่อไมค์ผมมัน เสียงผมออกจากแตกๆเนาะทุกคน ก็ขอโทษกันด้วยแล้วก็เสียงผมอาจจะเบาๆไปด้วยก็ขอโทษกันด้วยเนาะทุกคนเนาะ ก็คลิปนี้ไปแล้วแบบ คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบาย